ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่นะคะกับการแข่งขัน ROV ESAN Esport Open 2023 ครั้งแรกที่เดอะมอลล์โคราช มีทั้งเกมเมอร์เพลเยอร์จากทั่วประเทศมาร่วมงานนี้ชิงเงินแสนกว่า 15,000 คนทีเดียวค่ะ ที่สนามแข่งขันกีฬา e-sport ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์โคราช สโมสรกีฬา e-sport นครราชสีมาร่วมกับบริษัท Cover Solution จำกัด และพันธมิตร จัดการแข่งขันกีฬา e-sport ในการแข่งขัน ROV ESAN ESPORT Open 2023 แชมเปี้ยน ซึ่งตลอดทั้ง 2 วันที่จัดการแข่งขัน เหล่าเกมเมอร์เพลเยอร์ทั่วไทยร่วมงานกว่า 15,000 คน โดยการแข่งขัน ROV ในครั้งนี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 256 ทีม นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมการประกวดคอสเพลย์ การแข่งขันการ์ดเกม และอุปกรณ์ gaming บอร์ดเกม พร้อมกับกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย โดยการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก็ได้นักพากย์เกม ROV ในตำนานค่ะ มาวิน มาแวะ หรือนายวิพลพัฒน์มูลสภา นักพากย์เกมชื่อดังแห่งยุค ขวัญใจชาวเกมเมอร์อันดับต้นๆของประเทศไทย มาร่วมในงานนี้ด้วย นอกจากนี้พิธีมอบรางวัลยังได้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลเป็นประธาน พร้อมด้วยนายประสบโชคจันทรมงคล บริษัทโครเวอร์โซลูชั่นจำกัด แล้วก็นายปริชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ร่วมแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะเลิศ ซึ่งทีมบิ๊กไซส์คว้ารางวัลชนะเลิศ ได้เงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาท โล่รางวัลและประกาศนียบัตรไปครอง ส่วนรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้เงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาท โล่รางวัลและประกาศนียบัตร ได้แก่ทีมของจูเนียร์ รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม MVP ได้แก่นายอนุชิตซิงจากทีมพีนัทบัตเตอร์ การแข่งขันในครั้งนี้ค่ะจัดโดยสโมสรกีฬา e-สปอร์ตจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นสโมสรที่มีเป้าหมายในการผลักดันเมืองโคราช ให้กลายเป็นศูนย์กลางการจัดแข่งขันกีฬา e-สปอร์ตระดับประเทศ พร้อมกับสร้างทีมนักกีฬา e-สปอร์ตสุดเก่งออกไปคว้ารางวัลในสนามต่างๆ ในนามของนักกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกีฬา e-สปอร์ตนั้นเป็นอีกหนึ่งเส้นทางให้กับเด็กหรือเยาวชนโคราช เลือกที่จะเดินและสร้างอาชีพได้ในอนาคต และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมา โดยการสร้างกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเติมเต็มประสบการณ์ สัมผัสกิจกรรมในรูปแบบการนำเสนอใหม่ๆ เพื่อการรับรู้กระจายความเข้าใจเกี่ยวกับกีฬา e-สปอร์ต การศึกษากฎกติกาสากล พัฒนาทักษะเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งเสริม ผลักดันการท่องเที่ยว ไปพร้อมกับการเป็นศูนย์กลางการจัดการแข่งขัน e-สปอร์ตระดับท้องถิ่น ให้ไปสู่ระดับนานาชาติได้ในอนาคตค่ะ